สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านที่ติดตามชมช่อง Mama's Style by พจมานสว่างในลมนะคะ วันนี้นะคะพจมานจะมาอะไรคะวันนี้ก่อนจะออกไปเที่ยวนะคะพจมานจะมาเมาส์มอยสักหน่อยหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับการทำYouTube นะคะ <laughs> อีกคลิปหนึ่งนะคะ การทำ YouTube นะคะสำหรับท่าน ที่เข้ามาใหม่เนาะน้องใหม่แล้วก็พี่ๆน้องๆเพื่อนๆเนาะ คุยกันเฉยๆนะคะ ก็จากประสบการณ์1 ปีที่ทำมาเนาะ อย่างน้อยๆก็คือ <coughs> พจมานเรียนใกล้จบแล้ว รอใบประกาศอย่างเดียวนะคะ <laughs> ใน1 ปีนี่ก็ได้ประสบการณ์มาเยอะนะคะ ได้รู้ได้เห็นได้หลายๆอย่างนะคะ มีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีเป็นปกติเนาะในโลกแห่งความเป็นจริงเนาะ ก็เหมือนกับ ทำยูทูบเนี่ยเราก็ได้สังคมสังคมหนึ่งขึ้นมานะคะ ก็สังคมที่มีเพื่อนเพิ่มขึ้นมานะคะ ใช่ไหมคะ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็เหมือนดราม่า เหมือน หน้าไหว้หลังหลอก เหมือนตอแหล เหมือนเรื่องจริงอะไรประมาณนั้นก็มีเยอะนะ <laughs> อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะคะ คือแบบว่า <laughs> พูดให้มันตลกมั่งอะนะคะ อย่าไปซีเรียสเนาะ สำหรับคนที่มีความจริงใจก็มีเยอะนะคะ สำหรับคนที่แบบว่าอย่างดราม่าก็มีเยอะนะคะ อันนี้มันก็เรื่องของเขานะคะ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับพจมานอะนะคะ คือพจมานอยากจะเม้าท์มอยเฉยๆนะคะ ไม่มีอะไรทำ <laughs> ก็อยากจะคุยค่ะ อยากจะคุยแบบว่า คนที่ทำสำเร็จไปแล้วนะคะ ก็ สำเร็จแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังไม่ได้ คือการเรียนจบแล้วนะคะ เรียนจบทำงานก็เหมือนชีวิตชีวิตหนึ่งเลยนะคะ ว่า เมื่อเราเรียนจบแล้วนะคะ เหมือนเราเข้ามาในโรงเรียนสถาบันใหญ่สถาบันหนึ่งนะคะ แล้วก็ครูเขาก็มีให้เรามีการเรียนนะคะ มีการเรียน มีการทดสอบ แล้วก็มีการสอบนะคะ ถ้าใครคนที่ผ่านไปแล้วนะคะ อย่างคนที่ผ่านไปแล้วก็ออกไปทำมาหากินได้เงินเดือนใช่ไหมคะ อันนั้นก็แล้วแต่ว่าอยากจะทำงานอะไรได้บ้างนะคะ เพราะว่าการทำยูทูบก็ให้ประโยชน์ได้หลายทางนะคะ ที่ อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะมีฝีมือหรือว่าจะมีความสามารถได้แค่ไหนใช่ไหมคะ แต่บางคนก็อาจจะมองว่า อุ๊ย ก็ทำอยู่อย่างเดิมก็ทำอยู่อย่างเดิมไปเรื่อยๆ ก็แค่นั้น ก็แค่นั้นนะคะ ไม่มีอะไร <laughs> แต่ว่าโรงเรียนของเราโรงเรียนใหญ่นะคะ โรงเรียนทั่วโลกเนาะ การที่จะทำอะไรให้ติดอกติดใจเพื่อน ให้เพื่อนเข้ามาดูเนี่ย มันก็ต้องใช้ความสามารถหน่อยนึงนะคะ เหมือนพจมานจริงๆ พจมานไม่มีความสามารถอะไรเหมือนกันนะคะ <laughs> แต่มีแต่ความจริงใจให้ค่ะ มีความจริงใจให้ แล้วก็มีความสุขกับการได้พูดคุยกับเพื่อนเนาะ มันจะเป็นความสุขอย่างนี้ แล้วก็อีกอย่างก็คือ เราจะหาคอนเทนต์อะไรเข้ามาใส่นะคะ ก็เหมือนแต่ละคนอะนะคะ ก็ยังหาตัวเองไม่ถูก หาตัวตนนะคะ หาตัวตนที่แท้จริงของตัวเองไม่ถูก ก็ยังไม่รู้ว่าเราจะไปแนวไหนใช่ไหมคะ แนวไหนถึงจะดีสำหรับเราอะไรอย่างนี้นะคะ บางคนนะคะที่เป็นครูบาอาจารย์หรือว่าไปทำงานที่มีทำงานเป็น มีงานเป็นหลักแล้วนะคะก็อาจจะแบบ ก็หาความรู้ที่ใกล้เคียงตัวเองอะนะคะเพราะว่าเราทำงานส่วนนี้เราก็ต้องเอางานแบบนี้มาอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะก็จะดูง่ายใช่ไหมคะแต่ว่าสำหรับคนที่เป็นชาวไร่ชาวนาก็เอางานที่เป็นตัวเองชอบนะคะตัวเองถนัดก็คือเป็นงานไร่งานนาก็ออกมาได้นะคะเป็นคอนเทนต์ที่ดีถึงจะไม่โอ้โฮกระสงกระแสมากมายนะคะแต่ก็ มันได้เรื่อยๆค่ะได้เรื่อยๆมันเหมือนเลี้ยงเราไปได้เรื่อยๆนะคะ ก็อย่าไปซีเรียสว่าอุ๊ยทำไมเพื่อนน่ะได้เยอะจังเลยทำไมเราไม่ได้เราอยากได้กระแสยังไงอันนี้ก็แล้วแต่นะคะคือแบบว่าใครชอบอะไรก็ทำไปนะคะชอบกระแสก็ทำกระแสค่ะไม่ใช่ปัญหาจริงไหมคะเหมือนพจมานเนี่ยน้องๆนะคะน้องๆเขาก็ชวนนะคะป้าทำไมไม่ทำกระแสอะจะได้เยอะๆแต่ว่ารู้สึกว่าป้าน่ะไม่ดังในกระแสค่ะเพราะว่าตัวเองอะกระแสดีอยู่แล้วไง <giggles> พูดไป <laughs> เอาง่ายๆอย่างงี้อะนะคะก็คือ ถ้าคิดว่าทำกระแสได้ก็ทำนะคะแต่การทำกระแสคุณจะต้องดูข่าวดูอะไรให้บ่อยที่สุดนะคะแล้วก็ตัดต่อเป็นนะคะดึงภาพเป็นนะคะนั่นก็คือการทำกระแสนะคะต้องติดตามเขาตลอดเวลาแล้วก็ต้องลงให้บ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นคือการก็เก่งไปอีกด้านหนึ่งนะคะเพราะว่าน้องๆที่จบรุ่นเดียวกันมานี่ก็ไปทำด้านนั้นก็เจริญงอกงามไปเยอะเหมือนกันนะคะแต่สำหรับพจมานเนี่ยกระแสก็คงไม่ไหวเพราะว่าแก่แล้วไงก็จะใช้กระแสตัวเองนี่แหละ <giggles> นะคะแล้วอย่างคนที่เป็นครูบาอาจารย์เป็นอะไรก็เจ้าจะไปในโซนนั้นนะคะโซนสั่งสอนโซนแนะนำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะในการแนะนำทำโน่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีนักเรียนหรือผู้ปกครองเข้ามาดูนะคะก็หลายๆหลายๆอาชีพเนาะเข้ามาดู ก็อาจจะมีดีกรีอาจจะแบบว่าโอ๊ยก็ยังไม่ work เท่าเพื่อนยังไม่มีใครนั่นเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าไปน้อยใจนะคะครูขาเพราะว่ายังไงมันก็ไปได้เรื่อยๆเนาะ เอาที่เรามีความสุขนะคะ ในการทำตัวเองเนาะ มีความสุขกับทุกคนกับทุกงานที่ว่าเราทำอะเราทำไปเถอะค่ะไม่ต้องซีเรียสเนาะทำไปเรื่อยๆเพราะว่า ทำงานยูทูบนี่เขาก็ไม่ได้ มีการกดเกษียณนะคะไม่ต้องปลดเกษียณนะคะเกษียณตัวเองค่ะถ้าว่าไม่พอใจหรือว่าเบื่อหรือว่าพอแล้วอยากจะหยุดทำก็หยุดได้ค่ะ <laughs> ไม่ใช่ปัญหานะคะแต่ที่แน่ๆก็คือพยายาม <tsk> แหมดูสิ สวยงามมากอะขนาดแมลงวันยังตอมเลย <laughs> อย่ามาห่วย <laughs> นะคะก็เอาที่สะดวกนะคะที่เราสะดวกเนาะ คุณทำอาชีพอะไรคุณก็ไปสายนั้นก็ได้ค่ะที่เราชอบเนาะ ก็ทุกคนอะนะคะก็มีความสามารถมันไม่เหมือนกันนะคะก็เอาความสามารถของตัวเองนะคะเราสามารถทำอะไรก็ทำอย่าไปเอาความสามารถที่แบบว่าอุ๊ยเขาบอกว่าทำแล้วได้เงินน่ะทำดีกว่าอะไรเงี้ยทั้งๆที่ตัวเองไม่มีความสามารถอะไรเลยก็ไม่ใช่นะคะ <chuckles> เพราะว่าอะไรคะ มันไม่ได้เงินมาง่ายๆไงฮะโอ้โหกว่าจะผ่านกฎเกณฑ์นะคะไม่ใช่ง่ายๆนะคะอย่างคุณป้าพจมานเนี่ยนะคะตกงานมาปีกว่าใช่ไหมคะตั้งแต่โรคนี้มานะคะ ก็ทำนี่มาตลอดนะคะเพราะว่าอะไรตกงานมันไม่มีงานทำอยู่แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาที่จะเรียนรู้เรื่องนี้นะคะทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนที่ไม่ชอบจับโทรศัพท์นะพูดง่ายๆเนาะไม่จับโทรศัพท์เห็นใครเล่นก็ไม่ชอบด้วยนะคะในการทำงานเนาะแต่พอเป็นอย่างนี้มาก็คือความว่างมากใช่ไหมคะว่างมากเพื่อนก็แนะนำให้ทำอย่างโน้นอย่างนี้ใช่ไหมคะเอาก็ลองดูอะไรเงี้ยพอลองแล้วนะคะก็ไม่ใช่ว่าทำได้เลยนะคะแม้แต่ตัดต่อลงภาพก็ทำไม่เป็นค่ะเมื่อก่อนเนาะ เพื่อนอ่ะต้องจ้างเขาอะลงให้ <laughs> อย่าลืมนะคะเมื่อก่อนสมัยก่อนอ่ะปีที่แล้วเอาไม่ต้องสมัยก่อนนะปีที่แล้วอ่ะคิดว่า200เลยนะคะให้เพื่อนทำให้อ่ะ จ้างเขาอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็ทุกวันนี้ก็ ทุกคนก็ทำเป็นอ่ะเนาะทำได้เร็วแล้วหลังจากนั้นมาก็มีน้องๆใน YouTube เนี่ยค่ะที่ทำด้วยกันมาเนาะก็เป็นผู้สอนนะคะคนโน้นสอนคนนี้สอนก็จะไม่เอ่ยชื่อนะคะแต่ฝังไว้ในใจแล้วกันเนาะ ก็น้องๆก็สอนนะคะสอนคนโน้นสอนการตัดต่อคนโน้นสอนการเข้าออกหลังบ้านคนนั้นสอนวิธีลงคลิปโอ้โหน่ารักมากค่ะทุกคนนะคะอยู่ในใจเสมอนะอยู่ในใจเสมอ เรื่อยมาพูดนะ <laughs> นะคะทุกคนนั่นแหละนะคะน้องๆทุกคนนะคะน้องๆ YouTube ทั้งนั้นเลยนะคะที่สอนเนาะสอนป้า ขอบใจมากนะคะที่จะไม่เอ่ยชื่อ <laughs> นะคะทุกคนนั่นแหละค่ะเป็นผู้สอนให้ป้าได้เรียนรู้ทุกอย่างได้เรียนรู้ได้ทำเป็นนะคะ ทุกวันนี้ป้าก็เข้าง่ายเข้าเร็วเข้าเป็นแต่ก็ยังไม่ได้จบนะคะยังไม่ได้จบหลักสูตรที่ ประสบการณ์เราต้องออกไปหาข้างนอกนะคะเมื่อจบมาแล้วนะคะเมื่อรอใบประกาศกับครูก่อนนะคะกับอาจารย์ใหญ่เมื่ออาจารย์ใหญ่ให้ใบประกาศมาแล้วเนี่ยนะคะเราก็ออกทำงานค่ะหาเงินค่ะทำงานหาเงิน แมลงวัน <laughs> หน้าผากมันใหญ่เกินไปหรือเปล่าเนี่ยมันลานจอดเครื่องบินหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มันก็จะกลายเป็นว่านะคะคือ เมื่อจบมาแล้วเนี่ยก็เหมือนเอาไปหากินข้างนอกนะคะเราก็ต้องดูเพื่อนใช่ไหมคะเข้าไปทักทายเพื่อนเข้าไปหาเพื่อนเข้าไปเยี่ยมยามเพื่อนนะคะไม่ใช่ว่าโอ้โหพอเป็นช่องใหญ่มีคนติดตามเยอะแล้วทิ้งเพื่อน ไม่ใช่นะคะอย่าทำอย่างนั้นนะคะเพราะว่าเพื่อนน่ะหาได้ไม่ง่ายๆนะคะ ไม่ใช่ไปเดินหาแล้วก็ได้ง่ายๆนะคะคำว่าเพื่อนน่ะมันได้ค่ะเพื่อนกินเนี่ยเยอะแยะไม่ต้องไปหาที่ไหนเดินปัดอยู่แถวถนนนี่ก็ได้ค่ะเพื่อนกินเนาะแต่เพื่อนที่จริงใจนะคะเพื่อนตายเอาไม่ต้องถึงเอาเพื่อนตายนะคะเอาเพื่อนที่จริงใจนะคะคบหากันนานๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวัดกันด้วยใจให้กันด้วยใจนะคะทุกอย่างนะคะป้าเนี่ยให้ใจทุกคนนะคะ แต่บางท่านก็อาจจะช้าหน่อยนึงนะคะเพราะว่า โทรศัพท์มันก็ไม่ได้เยอะเนาะก็อาจจะช้าหน่อยนึงเพราะว่าป้าดูเนี่ยคือดูให้เต็มทุกคนไงฮะจบเลยไงจบบางทีเบิ้ลไปไหนไม่รู้ด้วยเนาะคะก็เลยกลายเป็นว่ามันต้องช้าวันหนึ่งก็จะเยอะมากก็ไม่ได้เพราะเราน่ะผ่านแล้วเนาะผ่านกฎเกณฑ์แล้วก็จะทำให้มีปัญหาด้วยไปเยอะๆก็ไม่ดีนะคะก็ต้องมีลิมิตในตัวเองเนาะต้องเข้าใจนะคะทุกคนเนาะทุกคนก็หันมา ถ้าต้องการที่จะเป็นยูทูบเบอร์นะคะยูทูบเบอร์ที่อยู่แล้วยั่งยืนนะคะ ก็ลองๆนะคะลองๆดูเนาะก็คือทำไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะสำหรับคนที่มีงานอยู่แล้วนะคะ ก็อยากจะให้เลือกเอางานนั่นแหละนะคะ <laughs> แต่ YouTube ก็ต้องทำบ้างเพื่อจะได้คิดถึงเพื่อนเนาะจะได้ไม่หายเหงาด้วยนะคะให้เราคลายเหงานะคะ คนที่มีงานอยู่ประจำนะคะสำหรับคนที่ไม่มีงานประจำก็ตั้งหน้าตั้งตาทำนะคะเหมือนคุณป้าพจมานเนี่ยไม่ได้มีงานอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งก็เลยต้องตั้งหน้าตั้งตาทำด้วยแล้วก็ใจรักด้วยนะพูดง่ายๆนะใจรักนะคะใจรักแล้วก็คิดถึงทุกคนด้วยก็เลยอยากออกมาหน้าจออะไรประมาณนั้น <laughs> นะคะวันนี้ก็เม้าท์มอยธรรมดานะคะก่อนจะออกไปเที่ยวนะคะวันนี้เนาะวันนี้พจมานมาในมาดของอะไรก็ไม่รู้นะคะจะออกไปเที่ยวกันค่ะแล้วก็ค่อยติดตามตอนต่อไปนะคะว่าจะคุยอะไรกันบ้างเนาะคุยกันให้สนุกสนานนะคะอย่าไปซีเรียสอย่าเอามาคิดนะคะ ผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปนะคะแต่ความทรงจำดีๆต้องเอาไว้ให้กันนะคะคิดถึงกันเสมอนะคะเพราะว่าพจมานไปหาทุกคนนะคะแต่ว่าก็ค่อยๆไปนะคะเพราะว่าพจมานเป็นเต่าค่ะ <laughs> ไปช้าแต่ไปแน่นอนนะคะ ถ้ายังไม่เห็นไปกลับมาอีกทีนะคะมาเคาะประตูอีกทีนึงบอกว่าป้าป้าป้าตื่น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 ไปหาข่อยแน่ไปหาข่อยแน่ <laughs> เดี๋ยวจะไปค่ะไม่ต้องห่วงนะคะไปให้แน่นอนเพราะว่าคุณป้าไม่ได้เลือกชั้นวรรณะไม่ได้เลือกเอาใครนะคะให้ทุกคนค่ะให้ใจทุกคนเลยใครมาก็ไปหาไม่มาก็ยังไปหาอยู่เลยนะคะ ไม่ได้ซีเรียสนะคะว่าคนนู้นคนนี้ต้องข้ามคนนู้นคนนี้ไม่ค่ะเพราะว่าเราเป็นคนเหมือนกันเนาะเป็นมนุษย์เหมือนกันไม่ว่าประเทศไหนชาติไหนนะคะรักกันไว้ดีกว่านะคะขอบคุณนะคะที่ติดตามเนาะจบจริงๆดีกว่าเนาะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะวันนี้พจมานจะไปเที่ยวนะคะ ต้องแต่งตัวสวยหน่อยนึงนะคะแต่งตัวสวยเพื่ออะไรคะไม่ค่ะไม่ได้เพื่ออะไรน่ะ <laughs> เพื่อความสุขทางใจนะคะแต่งสวยแล้วมีความสุขนะคะสำหรับคนรุ่นนี้แล้วเนาะ คิดถึงนะคะน้องๆที่อยู่เมืองนอกทุกคนนะคะจะไม่เอ่ยอีกแล้วแหละช่วงนี้เป็นหน้าเก็บผลไม้กันอยู่นะคะอยากกินอยากกิน <laughs> เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะดูแลสุขภาพนะคะขอให้เรารอดปลอดภัยจากทุกทุกทุกโรคนะคะที่มาอยู่เนาะ ขอให้เข้มแข็งแข็งแรงกันนะคะแล้วก็สู้ต่อไปนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ See you next time นะคะ Take care ด้วยนะคะทุกคนเนาะจุ๊บจุ๊บ